ว่าไงนะสโลแกน
เดี๋ยวนะ I have a boon I have a ดินบันอ่า เซรามิกคือ เพื่อนชอบค่ะ
มันคืออะไร
เซรามิกคือก็แปลว่าเซรามิกค่ะครูมันเป็น
อ๋อ
อ่าสโลแกน
เพราะว่าเอาส่วนผสมของเราคือมีปูนแล้วก็มีดินปั้นแล้วก็มาเป็นเซรามิก
ใหม่อีกครั้งสิ เอาใหม่อีกครั้งสิ
ใส่ inner เยอะๆแบบเมื่อกี้
I have a spoon I have a ดินปั้นอ่า
เอาใหม่
เซรามิก
เอาใหม่เอาแบบที่ตอนนั่งอยู่เลย
อุ้ยอาย
ต้องเพื่อนต้องเพื่อนมาลุ้นใช่ไหม เอาเพื่อนมาอยู่ข้างๆมา เอาเพื่อนสองคนมาอยู่ข้างๆมาลุ้นด้วย มันถึงจะออก มันจะออกเอาเอาได้เต็มที่
มาเร็ว
ขอขอทำอันนี้ก่อนทำอันนี้อยู่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อายเพื่อน
แต่ว่าต้องทำพร้อมกันใช่ไหมเวลาที่
ไม่หนูทำไม่เป็นนะคะครู ไม่เป็นไร เขาทำคนเดียว
ไม่หนูแค่คิดเล่นๆแล้วเพื่อนก็ชอบอ่ะ
หนูทำโลโก้อยู่ค่ะ
ตัวแทนของหมู่บ้าน อ้าว เต็มที่ ดูสิ
I have a spoon I have a ดินปั้นอ่าเซรามิกคือ
อืม โอเค good
ได้ไหมคะครู
ได้ โอเค good
น่าน่ากินฟรีนะจ๊ะยี่บอก สตังค์ก็จะแกมต้องเป็นคนถ่ายดิ น้ำแบกเซรามิกคือของเรา